เคียงบ่าเคียงไหล่
เราเนี่ยมีการจัดอบรมระหว่างคนพิการ หัวหน้างาน แล้วก็พนักงานในแผนก ให้มีความเข้าใจแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกัน ซึ่งอันนี้เป็นหลักสำคัญ ซึ่งจะทำให้ ทุกคนเนี่ย เวลาคนพิการเข้ามาอยู่ในองค์กรแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ได้แตกต่างจากองค์กร แล้วอันนี้จะทำให้เขาอยู่กับองค์กรเราได้อย่างยั่งยืน
คือมองเราเป็นคนปกติทั่วไปไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนพิการอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่า มีท่าทีแบบเฮ้ยเธอไม่เหมือนฉันอะไรเงี้ยทุกคนก็คือมองหนูเป็นคนปกติทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ดี บางวันก็ได้ไปกินข้าวพร้อมกันบางวันก็ ลงไปคนละเวลาอะไรเงี้ยค่ะมันก็แล้วแต่งานที่แบบ ในแต่ละวันว่าเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็น หัวหน้า ฝ่ายบุคคล ที่สาขานี้ค่ะ น้องเขาทำงานดีนะคะ น้องเขาทำงาน เรียบร้อยแล้วก็ เป็นคนที่ขยันนะคะ มาทำงานไม่มีการขาดลามาสายนะคะ แล้วก็เพิ่งจะได้พนักงานดีเด่นไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เขาก็มาสมัครงานเหมือนกับคนปกตินี่แหละค่ะ ก็คือเหมือนกับเราก็ต้องยอมรับเขาความเหมาะสมความสามารถของเขาเหมาะกับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาให้เขาทำหาตำแหน่งงานว่างที่เหมาะกับเขาเราก็คิดว่ามันลงตัวกับการทำงานของเขาแล้วอะค่ะ
ก็รับเอกสารจากซัพพลายเออร์นะคะมาเรียงบิลนะคะแล้วก็รอต่องานจาก checker ค่ะ แล้วก็มาตรวจราคาสินค้าให้เขาแล้วก็ประทับตราสาขาเซ็นชื่อยื่นบิลกลับให้เขาอะค่ะบรรยากาศก็สนุกดีอาจจะมีแบบวุ่นวายบ้างเล็กน้อยเวลาที่ขนส่งมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ดี
ที่นี่เพื่อนร่วมงานก็ดีหัวหน้าก็ดีคือ แบบเป็นกันเองทุกคน คือก็ให้ความช่วยเหลือดีมาก หัวหน้าก็ช่วยเหลืออย่างดีคอยดูแลอย่างดีคอยแบบถามคอยแบบเหมือนเราไม่เข้าใจอะไรวิ่งเรื่องงานอย่างเงี้ยเขาก็ให้ความรู้ให้ความสามารถเราคอยบอกเราคอยแนะเราดี เพื่อนร่วมงานก็ดีก็คือแบบบางทีของหนักอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยยกเขาจะไม่ให้เรายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างไม้แขวนเสื้ออย่างเงี้ยพอเรา อาจจะมีของเคลียร์ของที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเราต้องเคลียร์ไม้แขวนเสื้อเคลียร์อะไรที่ต้องเก็บใส่ลังใส่แล้วเก็บเข้า store ก็คือจะมีพวกเพื่อนร่วมงานจะเก็บให้คือที่เราไม่ต้องยกเองก็คืออย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันเยอะเราไม่สามารถที่จะเรียงคือไม่สามารถจะถือไหวก็เรียกเพื่อนร่วมงานมาช่วยจัดช่วยเรียงอะค่ะบางทีแบบ อันไหนที่อย่างของบางทีอย่างเนี่ยเรายกไม่ไหวเราก็เรียกเพื่อนมาช่วยยกเพื่อนเขาก็เต็มใจมาช่วยยกค่ะ
ค่ะ ชื่อนรมนแสงสิงห์ค่ะ อยู่แผนก softline ค่ะ รู้จักมานานแล้วค่ะ พี่ปุ้ยเขาเป็นคนขยันนะคะ มีความสามารถในการทำงานค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ส่วนดิฉันก็มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาเขาได้ค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็มีความพยายามมากเลยค่ะ ในการทำงานขยันด้วยค่ะ มาทำงานอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรพี่เขาก็จะถาม แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหนูก็จะถามเขา ช่วยทุกเรื่องเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในส่วนของงานตรง ส่วนของ store หรือว่างานพับผ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะกระตือรือร้นมาก แล้วก็ทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะทำงานมากขึ้นค่ะ พี่เขาเนี่ยรู้สึกว่า มีความสามารถนะคะในการทำงาน แล้วก็เราก็มองเห็นในส่วนตรงนี้ เราก็ต้อง พยายามมากขึ้น แล้วก็พยายามช่วยเขาด้วยอะค่ะ
ก็คือจัดเรียงสินค้าเติมสินค้าค่ะ เติมของเด็กอ่อนของใช้เด็กอ่อนอะไรพวกนี้เสื้อผ้า
Big C สวัสดีครับผมอิลาวุฒิโรจน์โยธินนะครับผมเป็น sales manager นะครับซึ่งก็จะมีส่วนในการรับดูแลรับผิดชอบครับแล้วก็ดูแลน้องๆคนพิการในส่วนโซนแผนกเสื้อผ้าเนี่ยนะครับผมน้องปุ้ยก็คือจะอยู่ในส่วนของโซนเสื้อผ้าเด็กนะครับคอยเติมนะครับสินค้าที่มันพร่องไปเขาจะพยายามทำงานให้ละเอียดเพื่อที่ว่าให้ผลงานออกมาในดีที่สุดนะครับด้วยความตั้งใจของเขาเพื่อที่ว่าให้ทุกคนหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมองข้ามในส่วนที่เขาบกพร่องหรือเขาพิการกว่าคนอื่น
เคียงบ่าเคียงไหล่